บ สวัสดีครับผม หวยฮานอยช่วงนี้ของเรากำลังไหลดีนะครับกำลังไหลดีเนาะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ เราก็ไปต่อกันนะครับผม เดี๋ยวนะครับเขียนยากหน่อยหาที่รองก่อนนะ พอดีโต๊ะทำงานอยู่ข้างนอกนะครับผมเข้ามา ทำอยู่ใน ห้องนอนนะครับผม ฝากเพจด้วยนะครับฝากเพจด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับขอเขียนก่อน เพจนะครับ อภัย เลขเด็ดนะครับผม วันนี้นะครับวันที่7นะครับ /4/64 นะครับผม งวดประจำวันที่7นะมัดรวม3นอยนะ นะครับ มัดรวม3นอย ไลน์นะครับไลน์ ไม่มีที่แทงนะครับแอดไลน์มาเลยครับบอกว่ามาจากเพจอภัยเลขเด็ดนะครับผมได้เยอะนะครับบาทละ96นะ บาทละ96นะบอกว่ามาจากเพจอภัยเลขเด็ดนะครับทุกท่านครับ จ่ายจริงนะครับจ่ายเยอะนะ STC 888นะครับผม ไลน์นะครับ แล้วก็ไปตามสูตรเดิมของเรานะครับผม1 2 3 1 2 4ชัดนะครับเขียนตัวใหญ่ๆหน่อยเนาะ1 2 5 1 2 1นะครับ ทุกท่านนะครับ ถ้าจะไปกดติดตามเพจนะครับจะมีการไลฟ์สดทุกวันนะครับผมโค้งสุดท้ายเนาะจะได้ไม่พลาดนะครับตรงนั้นจะชัดเจนมากกว่านะครับผมจะชัดเจนมากกว่าเรามาจับเลขนะครับผม ก็ให้ไปกดติดตาม ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ไปกดติดตามแล้วก็ไปกดติดตามเพจนะครับผม 16 นาฬิกาผมจะมาไลฟ์สดทุกวันนะครับของฮานอยนะ 16 นาฬิกาจะมาไลฟ์สดทุกวันของฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนางวดเมื่อกี้ก็เข้า 66 นะครับ ในไลฟ์สดเนาะ ก็ มีหวยรัฐบาลอีกนะครับ งวดเมื่อกี้นะครับ ฟันไปตรงๆนะครับ 05 นะ 05 นะ ใคร ลองเข้าไปติดตามในเพจดูนะครับ เรามาเจอกันไลฟ์สดนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดนะครับผม จะไลฟ์สดนะ ครับ สองตัวนะครับ14 24 15 25นะครับ ตัวเน้นตัวฟันนะครับ เน้นนะครับ ฟันไปเลยครับ ตัวเน้นตัวฟันนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ซื้อติดไว้บ้างนะครับ14 24นะครับ5 บาท 10 บาทยังดีนะ ตัวเน้นตัวฟันก็ไม่เสมอไปนะครับ ที่จะเข้านะ ครับผม12 13 ลาวสตาร์ก็เข้านะครับ ในเพจนะลาวสตาร์วันนี้ฟันไป110นะครับผม เข้านะ ใครที่สายลาวสตาร์ให้ไปติดตามที่เพจเลยนะครับ สายเบิ้ลนะ เลขไม่เยอะนะครับของผมเลขไม่เยอะนะ ทุกท่านลองไปติดตามนะครับ ลองไปติดตามของ อาจารย์อื่นดูนะครับ10 กว่าชุดนะครับผมของผมแค่มีแค่นี้เองนะลองดูนะครับ ใครที่ว่าเลขผมเยอะนะครับผมให้ไปลองติดตามสำนักอื่นดูนะครับผม บางอาจารย์บางสำนักที่คนติดตามแสนสองแสนนะครับ เข้าไปดูนะครับ ผมก็ไป ดูทุกวันนะครับดูแล้วเลขเขาก็เยอะนะ ก็ประมาณ10 กว่าชุดนะ11 12 ชุดนะของผมก็แค่นี้นะครับ เป็นแนวทางนะ ใครจะตามก็ตามนะครับ ไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นแนวทางให้เนาะ เม็ดเดียวนะครับ สายรูดเนาะลืมสายรูดเนาะ สายรูดนะครับ สายรูดนะครับสายรูด1กับ2นะครับ สายรูดนะครับสายรูดนะครับ สายรูด1กับ2ครับ ก็ งวดที่แล้วผมฟันให้ สายรูด6นะครับรูด6นะก็มา ฟันให้5กับ6เนาะก็ฟัน6ให้เนาะ ก็มา68นะครับปกติ1กับ2สายรูด2นะครับรูด2ได้เลยนะครับผม นี่นะครับฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวหรือ2เม็ดดี <laughs> เอาเม็ดเดียวดีกว่าเนาะ เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวงวดนี้ผมขอฟันให้ที่13ดีกว่านะ หรือว่าใครชอบ12ผมชอบ2ตัวนะครับ ชอบ2ตัวนะครับแต่เลือกให้13เนาะ นะครับผม ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน นะงวดประจำวันที่7นะ นะครับผม นี่นะครับ อย่าลืมนะครับไปกดติดตามเพจไว้นะครับเราจะเจอกันไลฟ์สดทุกวันนะครับฮานอยเนาะ ฮานอย สายที่เล่นได้นะ อย่าลืมนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับไปกดติดตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมไปเจอกันที่เพจนะเราจะไลฟ์สดทุกวันนะครับทุกหวยนะครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณครับ